สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องมินนี่ กับป๋าเก๋งอีกครับ มื้อนี้สิพามากิน ย่างหมูครับย่างหมูย่างหมู แน่นๆย่างหมูมื้อนี้ กับบักแตงผัก ไอ้ สลัดครับมื้อนี้ น้องมินนี่ได้หยังกินมื้อนี้
ซูชิ
ซูชิเอายกเบิ้งยกให้เบิ้งยกให้เบิ้ง ยกให้เบิ้งเออซูชิ นะ มื้อนี้พร้อมน้ำจิ้ม แซ่บๆมื้อนี้ แซ่บคือเก่า มา กินเลยพี่น้องมา มื้อนี้ ซิมเบิ่ง โอ้ ซูชิแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ กินหมูป่ะเนี่ย หมูย่างแซ่บๆครับ แซ่บคือเก่า ย่างเองบ้างหมดแรงเนี่ย นึกว่ามันย่างสิบ่สุกมื้อนี้ฝนตกอีก ย่างเกือบบ่สุก ตอนนี้ตอนสุดท้าย ไปย่าง เกือบบ่สุกฝนตกไล่ แล้วหนีน้ำกับบ่ทัน มื้อนี้ได้หมูมาจากตลาดนัด บ้านหนองโดน ซุมื้อเขาเปิดวันพฤหัส มื้อนี้ วันจันทร์เปิดอีกมื้อแรกเป็นสองมื้อ พฤหัสกับจันทร์ น้องมันนี่ยำหมูก็ได้บ่ มื้อนี้มากับฝน มื้อนี้มืดมากครับ ตกค่อยๆ คือเก่าหั่นล่ะ ซื้อผักมื้อนี้ได้บ่ค่อยหลายมื้อนี้ ก็บักแตง บักแตงกับสลัด มันเป็นตลาดนัดน้อย เลยซื้อบ่ค่อยได้หลายปานใด เดี๋ยวคันได้ไปซื้ออยู่ในเมืองในตลาด เดี๋ยวสิได้ผักได้หลายอยู่ ย่างหมูใส่กระเทียม หมักหอมๆ ย่างแซ่บๆ มื้อนี้ขาดแต่แนวแก้ ฝนตกไปบ่ได้ ร้านค้าเพิ่นปิดก่อน คันมันมีแนวแก้นะ โอ้ย เพิ่นสิโอฮ้อนท้องวาบวาบเลยล่ะ ได้สันคอมาโลหนึ่ง มันย่างนุ่ม กินแซ่บๆ มากับฝนครับมื้อนี้ เริ่มมาอีกแล้ว ตอนแรกก็ตก ตกอยู่แต่ว่าตกบ่ค่อยแฮง แต่ว่าตอนนี้เริ่มมาอีกแล้ว เอ้า กินคาวเดียวเบิดแล้วบ่ ไปเบิ่ง มาโชว์เบิ่ง โชว์เบิ่ง พี่น้องเพิ่นเบิ่ง กินเบิดไป เอามาโชว์เบิ่ง มา คนที่จ่อยเนี่ยก็กินเก่งนะนี่ โอ้ มื้อนี้ฝนตกแฮงโพดพี่น้อง มันบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใด ก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เลยครับ กดไลค์ในยูทูบ ในเฟซบุ๊ก มันบ่ได้เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์ในเฟซบุ๊กกับยูทูบมาเลยครับเด้อ เพราะว่ากำลังเฮ็ดช่องใหม่ ผมก็บ่ทันฮู้ปานใด ครับ ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งนี่นะครับเด้อ กินได้ก็แซ่บคือเก่าเลย ผักนี่แซ่บคือเก่า มื้อนี้ก็ขอตัวส่ำนี้นะครับเด้อ ขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ